สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะภาพและเสียงชัดเจนไหมคะ ถ้าภาพและเสียงชัดเจนดีกด1เข้ามานะคะเช็คสัญญาณกันหน่อยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ มาเดี๋ยวเราเช็คสัญญาณกันก่อน เช้านี้ตื่นกันหรือยังคะ โอเคภาพและเสียงชัดเจนดีนะคะคุณผู้ชม อาบน้ำอยู่ สวัสดีนะคะสวัสดี200คนนะคะเข้ามาแล้วเช็คสัญญาณกันก่อน มาสวัสดีทุกคนนะคะ เรามาให้ดูบรรยากาศโรงครัวลุงอู๊ดอีจันนะคะที่วัดคลองกระจงวันสุดท้ายแล้วนะคะ เช้านี้เราก็นี่ค่ะ ภารกิจเหมือนเดิมนะคะก็คือการทำข้าวกล่องเพื่อเอาไปแจกให้กับชาวบ้านนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ยัง
นี่นะคะ
รอไว้ถ่ายรูป
สวัสดีทุกคนนะคะภาพและเสียงชัดเจนนะคะ นี่เป็นบรรยากาศที่โรงครัวลุงอู๊ดอีจันนะคะเช้านี้ค่ะ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่โรงครัวจะอยู่ที่วัดคลองกระจงอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ ตอนนี้ทีมครัวก็กำลังผัดกันอยู่คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะภาพและเสียงชัดเจนดีนะคะ สวัสดีค่ะพ่อค่ะเช้านี้เมนูอะไรคะ สักครู่นะคะเช้านี้นะคะเมนูกะเพราไก่หน่อไม้นะคะ นี่นะคะทีมครัวก็กำลังผัดกันอยู่เลยนะคะ กะเพราไก่หน่อไม้สวัสดีทุกคนนะคะ นี่ค่ะกะเพราไก่หน่อไม้นะคะ อันนี้น่าจะอันนี้อะไรคะ เหมือนกันไหมคะกะเพราไก่ นี่นะคะกำลังปรุงกันอยู่นะคะ ผัดไข่ปลากัดดอง สวัสดีนะคะนี่คุณผู้ชมอันนี้คือกำลังผัดกันอยู่นะคะกะเพราไก่หน่อไม้นะคะส่วนเซตที่เสร็จไปแล้วก็คือ ผัดไข่ ผักกาดดองใช่ไหมคะผัดไข่ผักกาดดอง นี่นะคะ ทุกกล่องก็จะมีไข่ต้มข้าวจุกๆเลยนะคะแล้วก็กับจุกๆ ให้คุณผู้ชมได้ดูนะบรรยากาศเช้านี้อู้น่ากินมากๆเลย นี่เป็นบรรยากาศโรงครัวลุงอู๊ดอีจันวันสุดท้ายนะคะตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่สุโขทัยน้ำลดลงไปเยอะแล้วนะคะแล้วก็น้ำแห้งกันแล้วอันนี้ก็จะเป็นมื้อส่งท้ายเพื่อเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านนะคะที่น้ำลดเพราะว่าพอหลังจากน้ำลดเนี่ย ทุกข์มันก็ยังไม่หมดหรอกค่ะเพราะว่าบ้านก็เสียหายข้าวของก็เสียหายจมน้ำนะคะ มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อกำลังใจ ให้กับชาวสุโขทัยนะคะ สวัสดีทุกคนสวัสดียามเช้านะคะตื่นกันหรือยังเอ่ย 7 โมงแล้วจะ 8 โมงแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ ผัดไข่ผักกาดดอง ทุกกล่องมีไข่ต้มนะคะ ชาวบ้านที่ได้ทาน วันนี้ กินให้อร่อยนะคะกินให้อิ่มๆนะคะ ตอนนี้ทีมครัวก็กำลังตักข้าวตักกับกันอยู่แล้วก็เดี๋ยวแพ็ค ไปอยู่ตรงนี้นี่ก็จะเป็นจิตอาสานะคะที่มาช่วยกัน เป็นจิตอาสา เนี่ยค่ะพอข้าวเสร็จใส่ถุงเสร็จก็จะมีชาวบ้านมารับแล้วก็กระจายต่อไปเลยแม่สวัสดีค่ะจากจิตอาสาที่ไหนคะ
จ้า
ตำบลคลองกระจงค่ะ
ของกระจงค่ะ
อ๋อจากตำบลคลองกระจงเลยนะคะ
ตำบลนี่แหละพื้นที่นี่จ้า
น้ำท่วมไหมคะ
ท่วม
ตรงบ้านไม่ท่วมมีจากข้างนี่ท่วมเยอะ
ตอนนี้แห้งหรือยังคะ
อยู่หมู่หนึ่ง
ก็กำลังไป
ทางพังหมดเลย
น้ำกำลังบ่าไปทางริมถนนอ่ะมันซึมไป
แล้วน้ำท่วมแต่ก็ยังมาช่วย
แต่มาวันแรกเลยค่ะ
มาตั้งแต่วันแรกเลยมากี่โมงคะแม่วันนี้
วันนี้มาตั้ง5 โมงกว่าๆจ้ะ
แล้วบ้านพี่หาน้ำลดหรือยังคะ
ลดแล้วค่ะแต่ทางพังถึงหน้าอกเลยอ่ะทางทรุดไปหมดเลย
ทางซุดถึงหน้าอกเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้พี่ก็มาช่วย
มาค่ะ
เป็นจิตอาสาจากตำบลคลองกระจง
ตำบลคลองกระจงหมู่หนึ่ง ค่ะ
เป็นไงคะบรรยากาศเช้านี้โรงครัววันสุดท้ายแล้วนะคะ
ตายแล้วใจหายเหมือนกัน
พี่มาช่วยตั้งแต่วันไหน
<laughs> วันแรกค่ะ
วันแรกเลยวู้เจ๊ เอาไว้เจอ
<laughs> มาวันนี้หลงเหล่งเลยเหมือนจะไปกันหมดแล้ว
วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะก็ สถานการณ์ดีขึ้นแล้วชาวบ้านช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ
หมู่ สีสำโรงกำลังแย่เนาะเพราะว่าน้ำมันลงไปข้างล่างหมดแล้ว ใช่
อยากจะบอกอะไรกับคนดูที่แบบว่าช่วยกันบ้างคะ
ขอบคุณ น้ำใจที่มาจากทุกที่เนาะที่ว่าหลั่งไหลมาช่วยชาวคลองกระจงชาวสุโขทัยใช่ค่ะขอบคุณทุกคนเลย
ขอบคุณนะแม่ล่ะคะอยากจะบอกอะไรกับคนที่มาช่วยเราบ้าง
มาช่วยขอขอบคุณเขาทุกคนเลยที่มาช่วยมาเป็นกำลังใจให้คนของกระจงคนสุโขทัยจ้ะ
โอเคค่ะทานข้าวกันหรือยังคะ
ยังจ้ะ
ยังค่ะ
เอาข้าวทานได้เลยนะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆทางจิตอาสาด้วยนะคะอสม.คลองกระจงนะคะบ้านพี่ๆเขาก็น้ำท่วมนะคะแต่ว่าตอนนี้น้ำลดลงไปแล้วก็มาเป็นจิตอาสามาช่วยกันตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะตอนนี้เราอยู่ที่เรามาช่วยน้ำท่วมที่ภาคเหนือเนี่ยวันนี้วันที่9แล้วนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้เรามาช่วยกันวันที่9แล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ นี่ค่ะ4 วันเราอยู่กันที่จังหวัดน่าน5 วันเราอยู่กันที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ นี่ก็กำลังผัดกันอยู่นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะผัดกันมาราธอนเลยค่ะ8 ชั่วโมงทำไป9 เมนูนะคะเมื่อวานนี้ทำไปทั้งหมด 7,500 กล่อง ให้ดูข้างหลังกำลัง ลวกอะไรอะพ่อหน่อไม้เหรอคะ นี่นะคะกำลังลวกหน่อไม้อยู่ร้อนๆเลยค่ะ นี่เขาจะแบ่งเป็นทีมล้างทีมล้างก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็ล้างหม้อล้างถ้วยล้างจานนะคะ บรรยากาศเช้านี้ เมื่อกี้คุยกับทางจิตอาสาที่มาช่วยก็บอกว่าใจหายเพราะว่าวันนี้มาแล้วโอเคคนมันน้อยลงเยอะๆเยอะแล้วอะค่ะ สวัสดีนะคะให้ดูบรรยากาศโรงครัวเช้านี้มื้อส่งท้ายสุโขทัยมื้อนี้จะขอเป็นมื้อที่ส่งกำลังใจให้กับชาวบ้านนะคะ น้ำลดแล้วแต่ว่าก็ยังต้องเจอกับทุก บ้านพังเสียหายของพังเสียหายนะคะ นี่กำลังคลุกเลยน่ากินมากๆ นี่นะคะไปคุยกับหลวงพ่อบ้างนะคะหลวงพ่อเนี่ยเป็น มาช่วยที่วัดคลองกระจงเนี่ย ตั้งแต่วันแรกเลย หลวงพ่อค่ะหลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสปะคะหลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสปะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่องค์ลูกมัน
อ๋อ
ไม่ค่อยได้ลงมาเมื่อวานนี้
น้องตามถือไมค์ให้พี่หน่อย หลวงพ่อคะ
นี่เดี๋ยวสัมภาษณ์หลวงพ่อนิดนึง
แต่สัมภาษณ์หลวงพ่อนิดนึงนะคะ
หลวงพ่อช่วยตั้งแต่วันแรกเลยนะเนี่ย
หลวงพ่อตั้งแต่วันแรกที่โรงครัวมาตั้งเป็นยังไงบ้างที่แบบน้ำใจมาช่วยชาวสุโขทัย
ก็เดี๋ยว หลั่งไหลมา 100% เลยไงที่มากันเนี่ย ยอมรับ
เป็นไงครับบรรยากาศแบบโหวุ่นวาย
สดชื่น วุ่นวายสดชื่นดูเฮฮาไงคนเขามีชีวิตขึ้นไงเขามีได้มีข้าวกินมีอาหารประทังท้องมีน้ำดื่มนะ คนเราขาดน้ำปัจจัยมันอยู่ไม่ได้หรอกน้ำพวกน้ำมันดื่มข้าวอ่ะ ไงต้องมีกองทัพเดินที่ท้อง
ค่ะ
ถ้าท้องหิวทำงานอะไรไม่ไหวหรอกใช่ไหม ท้องเนี่ยมาช่วยอย่าง มาแบบเต็มร้อยอ่ะ ทุกคนบอกยอมรับว่าโอ้โหต้องนี่กันเพจจันนี่กัน
ขอบคุณนะคะ
สุดยอด ชาวบ้านยอมรับ ว่า เรามากันด้วยกันเจอกับหลวงพ่อนี่สองหนละ
ครั้งรอบที่แล้ว4
ใช่
ปีที่แล้ว
ใช่ หลวงพ่อลงอยู่ที่นี่ตลอด จะช่วยตลอดทุก
หลวงพ่อ4 ปีที่แล้วกับตอนเนี้ยน้ำท่วมอันไหนมันหนักกว่ากัน
ปีนี้แรงมาก ระบบ ทุกอย่างเลย ครับใช่
น้ำ
บ้านหลวงพ่อเองอ่ะโยมแม่แค่กระเอวตรงหน้าบ้านเลย
พื้นที่ไหน
หมู่6คลองกระจง หมู่6คลองกระจงบ้านนี่เลย แต่พ่อไม่เคยไปดูเลยพ่ออยู่ตรงนี้อยู่จุดนี้
หลวงพ่อช่วยตั้งแต่วันแรกตั้งแต่เช้ายันค่ำเลย
ตี 5:30ลงมา จน บ่าย 2
กว่าจะเสร็จ
ใช่
โอเคขอบคุณหลวงพ่อหลวงพ่อชื่ออะไรนะ
พระสิทธิ
พระสิทธิโอเคค่ะ เอาใหม่ ไม่ไหนคะ
อ้าว
นะคะหลวงพ่อสิทธินะคะซึ่งเป็นพระที่อยู่ในวัดคลองกระจงหลวงพ่อเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่มาถึงคือหลวงพ่อคือช่วยทุกอย่างเลยคุณผู้ชมค่ะช่วยในการหาสถานที่ตั้งโรงครัวช่วยแพ็คข้าวกล่องช่วยจัดการบริหารเรื่องของข้าวกล่องนะคะ ขอบคุณหลวงพ่อนะคะสาธุนะคะ นี่หลวงพ่อก็กำลัง ช่วยกวาดพื้นนะคะ วัดนี้มีพระกี่รูปอะคะหลวงพ่อ16 รูปนะคะ พระที่นี่มีพระ16 รูป หลวงพ่อสิทธินะคะ ขอบคุณวัดคลองกระจงด้วยนะคะที่ อำนวยความสะดวกเรื่องของสถานที่ตั้งโรงครัวนะคะทำให้เราสามารถตั้งโรงครัวแล้วก็ ผลิตข้าวผัดข้าวช่วยชาวบ้านได้นี่ขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมที่จะเดินทางมาเที่ยวสุโขทัย ในวันข้างหน้าก็มาทำบุญไหว้พระที่วัดคลองกระจงได้หลวงพ่อขาถามนิดนึงค่ะน้องตามพี่ขอหน่อยวัดคลองกระจงมีพระที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตำบลคลองกระจงด้วย
หลวงพ่อสำริดหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อพึ่ง
เป็น
ที่พึ่งของ ยึดเหนี่ยวของประชาชนชาวบ้านตำบลคลองกระจง สวรรคโลกสุโขทัยจะมี3 ฤทธิ์ เรืองฤทธิ์ลือฤทธิ์สำฤทธิ์2 ฤทธิ์อยู่ในตัวเมืองสวรรคโลกอีกฤทธิ์หนึ่งอยู่วัดคลองกระจง
ค่ะ เมื่อวานนี้นายกก็เข้าไปไหว้
ใช่ ทุกคนจะมาอยู่ที่เนี่ย อำเภอสวรรคโลกอ่ะ ต้องมาเคารพสักการะ3 ฤทธิ์เรืองฤทธิ์ลือฤทธิ์สำฤทธิ์ พระ โบราณ
พระโบราณ
สมัยโบราณ
กี่ปีแล้วคะหลวงพ่อ
โอ้
เป็นร้อย
เขาขึ้นเป็นของไอ้นี้ละอะไรของพิพิธภัณฑ์อ่ะ
อ่าฮะ
เขาขึ้นเป็นของไอ้นั่นพิพิธภัณฑ์ไปละ
ค่ะ
ไอ้กรมศิลปากรเนี่ยเขาจะมาดูแลทุกปี มาดูแลเพื่อไม่ให้ญาติโยมเข้าไปปิดทองถ้าปิดทององค์หลวงพ่อปุ๊บเนื้อหลวงพ่อเป็นเนื้อสำริดไงเขาก็จะย่อยจะหายไป
โอเคค่ะน้องตาม
น่า
หลวงพ่อ
ที่นี่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวมากๆเพราะครูบาอาจารย์เนี่ยเขาจะสอบข้าราชการนะเขามาขอหลวงพ่อ
มาขอพร
ขอพรให้สอบครูได้ เนี่ยวันที่31ที่จริงอ่ะวันนี้จะมีลิเกกลางวัน เขาไปสอบข้าราชการครูกศน.ได้ เขาจะแก้บนหลวงพ่อ เขาจะแก้บนมัน
โอเคค่ะ
ทำไม่ได้
ใครมีโอกาสเดินทางมาเที่ยวสุโขทัยก็มาทำบุญไหว้พระได้ที่วัดคลองกระจงนะคะก็มีหลวงพ่อสำริดนะคะที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวของชาวคลองกระจงสวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ ข้าวเสร็จไปแล้วรอบแรกเดี๋ยวจะลงกล่องกันใหม่คุณผู้ชมลงกล่องรอข้าวสุก นะคะลงกล่องรอข้าวสุกก็เดี๋ยวจะ รีบแพ็คข้าวกันต่อ ก็ใจหายอยู่นะคะเรามาอยู่ที่สุโขทัย5 วันแล้ววันนี้ก็ปิดครัวนะคะ สถานการณ์น้ำท่วมที่สุโขทัยดีขึ้นคลี่คลายแล้วนะคะ มื้อนี้จะเป็นมื้อกำลังใจนะคะชาวบ้านที่ดูอยู่แล้วก็ได้ทานข้าวมื้อนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเข้าใจทุกปัญหาเลยค่ะ น้ำท่วมก็ทุกข์น้ำลดก็ยิ่งทุกข์นะคะเพราะว่าบ้านก็พังข้าวของก็จมน้ำจมโคลนเสียหายไปหมด นี่นะคะเป็นมื้อส่งท้ายสุโขทัยวันนี้ไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอีจันจะมาเที่ยวใหม่ที่สุโขทัยนะคะ ครั้งนี้จะมาเที่ยวนะไม่อยากให้น้ำท่วมอีกแล้วนะคะที่สุโขทัย วันนี้เรามาเจอกันครั้งนี้เรามาเจอกันเพราะว่าวิกฤตน้ำท่วมนะคะ ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสจะมาเที่ยวจริงๆค่ะ นี่ค่ะข้าวเดี๋ยวนี้ตอนนี้กำลังขึ้นกล่อง ใหม่นะคะ นี่นะคะ น่ากินมากเลยอ่ะอันเนี้ย ผัดไข่ผักกาดนะคะ สวัสดีนะคะคุณผู้ชมทานข้าวกันหรือยังคะฝนตกหรือเปล่าเช้านี้ ลุงอู๊ดมาแล้ว สวัสดีค่ะพี่อู๊ดมื้อส่งท้ายสุโขทัย
ลุงอู๊ดเจ็บตาเลยออกมาช้า
เป็นอะไรคะ
ไม่รู้อะไรเข้าตาเมื่อคืน
อ้าว
ตาบวมเลยสวัสดีครับลูกเพจครับลุงอู๊ดเพจอีจันครับ
มื้อส่งท้ายแล้วพี่อู๊ด
มื้อส่งท้าย มื้อส่งท้ายนี่คือเมื่อวานอ่ะลุงอู๊ดอ่ะจริงแล้วเช้านี้เราต้องเก็บครัวแล้วล่ะแต่เมื่อวานเนี้ย ลุงอู๊ดรับออเดอร์เนื่องจากว่าชาวบ้านบอกว่ากำลังเก็บล้างบ้านอยู่ยังไม่พร้อมที่จะทำครัวเองก็เลยมียอดเข้ามาประมาณ 3,000 กล่อง ก็เลยเช้านี้เลย ให้ทีมครัวตื่นขึ้นมาลุยให้ 3,000 กล่องก่อนที่เราจะกลับกันนะครับก็ส่งท้าย ก็ขอให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วม สู้ต่อไปนะครับก็อยู่ระหว่างเก็บล้างบ้านกันวันนี้ก็คงคิดว่าพรุ่งนี้ก็สามารถ ช่วยเหลือตัวเองในการหุงหาอาหารประกอบอาหารได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยทุกๆครัวเรือนเลยทุกๆคนเลยนะครับ
ค่ะ
ยังไงเราก็จะอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอเมื่อมีภัย
ไว้ถ้ามีภัยพิบัติมาอีกแน่นอนเจอกันอีกแน่นอนแต่ว่าอย่ามีเลย
ใช่ <laughs> อย่ามีเลยครับไม่อยากเห็นน้ำท่วมไม่อยากให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับเราเองก็จะอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอนะครับฝากไปด้วยนะครับมูลนิธิเพชรเกษมเพจอีจันลุงอู๊ดอีจันโรงครัวลุงอู๊ดอีจันครับผม
พี่อู๊ดอยากจะขอบคุณกำลังน้ำใจยังไงบ้างคะที่แบบโหถ้าเราไม่มีน้ำใจตรงนี้เราไม่ได้
นะ เรา จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับผู้มีจิตศรัทธาสำหรับน้ำใจจากลูกเพจสำหรับ ผู้ที่สนับสนุนโรงครัวลุงอู๊ดอีจันนะครับก็ต้องกราบขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยทุกๆบุญด้วยแล้วก็ขอโอนบุญให้กับทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองครับ
ขอบคุณพี่อู๊ดนะ
ครับสวัสดีครับ
ขอให้ ขอบคุณทุกท่านน้ำใจนะคะคุณผู้ชมค่ะ ที่หลั่งไหลมาช่วยชาวสุโขทัยมาช่วยชาวน่านมาช่วยชาวแพร่นะคะที่เจอวิกฤตน้ำท่วมพรุ่งนี้วันที่1กันยายนนะคะพรุ่งนี้วันที่1กันยายน ขอให้ ลูกเพจที่ดูอยู่สมหวังนะคะไม่รางวัลที่1ก็สักรางวัลหนึ่งอะค่ะพรุ่งนี้ กำลังขึ้นข้าวกันอยู่นะกำลังวางเรียงกล่องกันอยู่นะคะ
ขอบคุณพี่จันด้วยนะ
ขอบคุณพี่จัน
ขอบคุณพี่จันด้วยพี่สาวที่น่ารักนะครับที่เป็น backup ให้เราอยู่ตลอดเวลาคอยหานู่นหานี่ส่งมาให้น้องถึงโรงครัวนะครับก็ขอบคุณพี่จันด้วยครับ
ขอบคุณพี่จันพี่จันเนี่ยภารกิจเยอะมากแต่ก็โหหลังบ้านคือ วุ่นวุ่นมากจริงๆคุณผู้ชมค่ะคือหลังบ้านก็คือช่วยกันแพ็คช่วยกันขน แล้วก็เพื่อที่จะเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยมาส่งที่สุโขทัยที่วัดคลองกระจงเนี่ยนะคะขอบคุณพี่จันขอบคุณทีมอีจันทุกคนเลยที่อยู่หลังบ้าน เบื้องหลังเนี่ยคุณผู้ชมไม่เห็นเลยค่ะว่าทุกคนคือช่วยกันจริงๆค่ะ มันก็จะมีภาพบรรยากาศที่เราไลฟ์กันอยู่ที่บ้านอีจันนะคะเวลารถมาทีเราก็ต้องมาช่วยกันขนวางมือจากการทำข่าวกันก่อนมาช่วยขนของนะคะแล้วก็มีทั้งเรื่องของการประสานงานโหหลังบ้านอีจันคือสุดยอดมากๆค่ะ
ตักทางไหนตักทางไหน
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ตักทางนี้นี่ จะได้ปิดกล่องทางนี้ ตักเลยตักเลย
สวัสดีทุกคนนะคะพรุ่งนี้ วันที่1กันยายนนะคะก็ขอให้
เจอกันเมื่อมีภัย <laughs> แต่อย่ามีเลย
วันที่1กันยายนนะคะวันแห่งความหวังก็ขอให้ ทานน้ำใจที่คุณผู้ชมส่งเข้ามา
มีศัลยกรรมความงามที่ไหนบ้างทำหน้าลุงอู๊ดได้กลับมาเหมือนเดิมหน่อย
มาเนี่ยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ได้กินข้าวกล่องทุกวันเลยตั้งแต่น้ำท่วมหมู่6คลองกระจงยินดีมากเลยค่ะเนี่ยชาวบ้านก็ได้ทานข้าว เป็นกำลังใจให้ยามเช้าขอบคุณนะคะนี่คุณผู้ชม โรงครัววันสุดท้ายแล้วใจหายพูดแล้วก็ใจหายนะคะ แต่ว่าในการที่เราปิดโรงครัวนั่นแปลว่าสัญญาณที่ชาวบ้านสัญญาณน้ำท่วมที่สุโขทัยดีขึ้นชาวบ้านสามารถกลับเข้าบ้าน สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เรื่องของทั้งอาหารการกินต่างๆก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ มื้อนี้ก็ขอเป็นมื้อกำลังใจแล้วกันเป็นมื้อกำลังใจส่งท้ายก่อนที่เราจะเดินทางกลับกันนะคะ เนี่ยทีมพี่ๆมูลนิธิเพชรเกษมเนี่ยโอ้ก็มาทั้งจากจังหวัดน่านจังหวัดแพร่จังหวัดสกลนครแล้วก็สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพนะคะ ก็คือเดินทางกันมา ส่วนอีจันเองเนี่ยเราก็เดินทางกันมาตั้งแต่มาจากกรุงเทพเลยคุณผู้ชมค่ะ เรามาตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้ววันที่23พฤหัส23สิงหาเนี่ยเราเดินทางมาที่จังหวัดน่านกันก่อนแล้วก็แบ่งทีมลงครัวก็กระจายไปที่จังหวัดแพร่ด้วยเพราะตอนนั้นสถานการณ์น้ำท่วมที่แพร่เอง ก็หนักนะคะ เราจะเจอกันอีกทีเมื่อมีภัยแต่อย่ามีเลยค่ะสงสารชาวบ้านคือ พอเราในการไลฟ์สดในการทำข่าวก็ต้องการที่จะให้ทุกคนนะคะเห็นภาพความเดือดร้อนของชาวบ้านจริงๆเราก็เลยจะต้องลงพื้นที่จริง ลุยจริงนะคะเพื่อที่จะไปดูสถานการณ์จริงๆให้มันเห็นแล้วก็ถ่ายทอดทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ที่น้ำท่วมนะคะ
มื้อส่งท้าย
สวัสดีค่ะอย่างทีมข่าวอีจันเองเนี่ยเราก็เนี่ยค่ะลงเรือลุยแดดลุยฝนก็คือเข้าไปกับพี่ๆกู้ภัยนะคะเพื่อไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวนี้ออกมาให้ทุกคนได้เห็นว่าตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนกันแค่ไหน
รออยู่ รออยู่ฉันถ่ายรูปอยู่
นี่นะคะ
เอามาใครจะตักเร็ว
สวัสดีขอบคุณทางพี่ๆอสมจากตำบลคลองกระจงด้วยนะคะนี่ค่ะ
อสมจิตอาสา
พี่ๆอสมพี่ๆจิตอาสาก็มาช่วยกัน อันนี้เขาเรียกว่าผัดไข่ ผักกาด ผัดไข่ผักกาดดองน่ากินมากเลยอะค่ะ น่าจะแบบกินแล้วน่าจะนุ่มๆคอ สวัสดีนะคะทานข้าวกันหรือยังคะ
มันมีความสามัคคีในหมู่ไง ช่วยเหลือกันอ่ะจุนเจือกันอ่ะ คือว่าความมันเห็นแล้วมันไงมันปลื้มอ่ะใช่ไหมมันแทบแบบ ดีใจจนน้ำตาจะไหลอ่ะ มันดีใจจนน้ำตาจะไหลแต่ไหลไม่ได้เป็นพระ เอาละ เป็นไงมันสุดของสุดอะสุดยอดอะ สุดยอดจริงๆเราไม่อยากให้เกิดแต่มันก็เกิดมาแล้วเราก็ต้องดำเนินการต่อเพราะเราชีวิตเราต้องเดินหน้าต่อฮะมันต้องสู้อ่ะ สู้เป็นพระนี่ก็ต้องสู้เพราะเป็นเจ้าของพื้นที่ เหมือนบ้านพระนะบ้านพระพระต้องลงมา เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านไม่ลงมาแล้วแขกจะทำไง เจ้าของบ้านต้องลงมาดูแล
ค่ะ
เจอพร
ขอบคุณหลวงพ่อมากนะคะ นี่หลวงพ่อสุทธินะคะที่วัดคลองกระจง ตอนนี้กำลังตัก กลับกันอยู่นะคะ นี่กำลังตักกลับกันอยู่นะคะทุกกล่องจะมีไข่ต้มนะคะ มื้อส่งท้ายที่สุโขทัยแล้วใครได้ทานก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะรวมถึงชาวบ้านทุกคนเลยนะคะทางจังหวัดน่านจังหวัดแพร่จังหวัดสุโขทัย ขอบคุณทุกทานน้ำใจนะคะขอบคุณทางอมรินทร์ทีวีด้วยอมรินทร์ทีวีช่อง34เนี่ยตั้งแต่อีจันเราลงพื้นที่มาช่วยเหลือชาวบ้านอมรินทร์ก็ช่วยบอกต่อช่วยกระจายความช่วยเหลือนะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ น้ำใจเนี่ยหลั่งไหลมาที่โรงครัวลุงอู๊ดอีจันนะคะทำให้เราดำเนินการช่วยชาวบ้านได้อย่างราบรื่นแล้วก็ไปต่อได้นะคะ คือถ้าไม่มีน้ำใจจากทุกคนเนี่ยคือโรงครัวก็ไปต่อไม่ได้
ทุกอย่างคือมันต้อง มีส่วนร่วมกันหลายๆฝ่ายนะผมคนเดียวผมก็ทำไม่ไหวหรอกนะฮะ ทั้งปัจจัยทั้งสิ่งของทั้งวัตถุดิบต่างๆมันใช้งบประมาณมหาศาล มันไม่ได้ใช้งบประมาณ หมื่น 20,000 30,000เราอยู่มานี่เข้าวันที่ 9 วันวันนี้วันที่9นะฮะวันที่9เราใช้งบประมาณไปหลายล้านมากนะครับในการผลิตข้าวกล่องในการทำทีมเราไม่ได้ทำแค่ข้าวกล่องอย่างเดียวเรายังมีทีมเรือ
8วันที่ 9 แล้ว
เรายังมีทีมกู้ภัยที่จะต้องลงไปในพื้นที่ไปอพยพประชาชนน้ำมันเรือก็ต้องเติมอย่างเงี้ยฮะค่าใช้จ่ายงั้นเลย ถึงบอกว่าความสำเร็จทุกวันนี้ที่เกิดขึ้นได้เนี่ยเป็นเพราะประชาชนคนไทยที่สามัคคีกันและก็ช่วยกัน นะสนับสนุนทางทีมโรงครัวลุงอู๊ดอีจันสนับสนุนทางทีมมูลนิธิเพชรเกษมสนับสนุนทางทีมเพจอีจันนะครับ มันถึงได้สำเร็จแล้วก็ก้าวผ่านห้วงเวลาที่มันวิกฤตนะครับที่ประชาชนได้ลำบากช่วงที่ประชาชนลำบากช่วงที่ประชาชนเดือดร้อนนะครับก็ เป็นบุญใหญ่นะครับเป็นบุญใหญ่ เราทำบุญเราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่เราทำเพื่อให้ทุกคนผ่านความทุกข์ยากไปให้ได้นะครับก็ขอบคุณน้ำใจคนไทยทุกคนขอบคุณทุกๆบุญที่ได้ช่วยกันนะครับ มันยังมี story อะไรอีกมากมายเดี๋ยวเรามาติดตาม story ลุงอู๊ดกันเรื่องราว การทำภัยพิบัติต่างๆ ทางเพจอีจันเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดทั้งหมดผ่านเพจอีจันเพราะว่าได้คุยกับ